สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยา ป่าของเรานะคะ นี่ ผักเราก็มีตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะพาไปดูนะคะ วันนี้แม่ย่าทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าทำเสร็จสักพักแล้วนะคะ ขอประทานอภัยแม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะอุ่นน้ำแกงนะคะ แม่ย่าใช้ปลากระป๋องนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกง สำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะเปิดดูนะคะ โอ้ได้ที่พอดีเลยค่ะโอเคร้อนเลย นี่ค่ะ ปิดเตาได้เลยนะคะ เราจะมาเสิร์ฟให้ดูนะคะ นี่ก็คือผักของเรานะคะ แม่ย่าใช้เส้นนะคะ ใช้เส้นแบบนี้นะคะ แม่ย่าจะ หม้อมาเลยนะคะ นี่ก็คือ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตักใส่เลยนะคะ โอเค ราดลงไป ผักแม่ย่าก็ใช้ผักที่อยู่ในครัวนะคะ ก็มี กะหล่ำนะคะ กะหล่ำปลีซอยให้ละเอียด แล้วก็มีพาสลีย์แล้วก็มี เรดิชนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ นี่ค่ะ ราดน้ำให้ฉ่ำเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ ผักนะคะ ผักชีโทษทีนะคะ แม่ย่าล้างมือแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ถ้าเรา ชอบ เผ็ดใช่ไหมคะ เราก็จะ เติมพริกป่นลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ ขนมจีนน้ำยาของแม่ย่านะคะ ทำง่ายค่ะ เราใช้ปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ช่วงนี้แม่ย่าไปฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนโทษทีนะคะแม่ย่าก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ ขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วย ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ